สวัสดีครับ คันนี้เป็น รถ SUZUKI CARIBIAN SPORTMIND ปี สองพันสี่ นะครับ รถ สภาพสมบูรณ์นะฮะ คันนี้ผมเป็นคนไปขับขึ้นมาจากจังหวัดสุราษฎร์นะฮะ ขับขึ้นมาเองนะครับ ถึงเชียงรายนะฮะ รถสมบูรณ์เลยนะฮะ สี เก็บมาให้แล้วนะครับ รถไม่มีผุนะครับ นี่นะฮะ เอาฝาครอบยางอะไหล่ของของชีฟมาใส่นะฮะ นะครับ รถปี สองพันสี่ เป็นสปอร์ตไมล์ตัวสุดท้ายนะครับ เครื่องหัวฉีดแล้ว รถสมบูรณ์แล้วครับ ผมลองวิ่งลอง test แล้วฮะ แล้วก็โอนเป็นชื่อผมเรียบร้อยแล้วนะฮะ กันชนหน้าดั้งเดิมจากโรงงานเลยนะฮะ นะครับ ภายในก็ไม่มีขาดเลยนะครับ นี่นะฮะ รถ สมบูรณ์นะฮะ สวยมากนะครับคันนี้นะฮะ เบาะหลังก็เดิมๆอยู่นะครับคันนี้ เรื่องระบบแอร์ระบบเครื่องยนต์นี่ผม test แล้วนะฮะ วิ่งมาพันกว่าโลก็ ถือว่า ผ่านนะฮะคันนี้ ผมสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับ รถวิ่งมาประมาณแสนกิโลนะฮะ นี่นะฮะพอวนกลับมารอบหนึ่งแล้วมา เลขไมล์มาอยู่ที่ห้าพันนะฮะวิ่งประมาณแสนห้าพันนะฮะคันนี้ซื้อจากคนรู้จักนะครับ ใช้รถรักษามากนะครับคันนี้ สีเดิมอะไรเดิมหมดนะฮะล้อเป็นสองหนึ่งห้าเจ็ด สิบสิบห้านะครับ แม็กซิสนะฮะเดี๋ยวมากันชนนะฮะ กันชนหน้า ภาษีที่ยอหกเจ็ดนะครับผม กระจกเดิมอะไรเดิมนะฮะตาซูซูกิยังอยู่นะฮะรถสมบูรณ์นะครับคันนี้ ผมเห็นแล้วผมเอาเลยนะฮะคันนี้ คือไม่ต้องดูอะไรมากนะฮะดูจากประวัติคนขับแล้วก็ จากสภาพรถนี่ผม ไม่ปล่อยผ่านเลยฮะคันนี้นะฮะใครถือได้ไปก็ถือว่า โอเคนะครับไม่ต้องไป ไม่ต้องไปทำอะไรต่อไปทำความสะอาดนิดนึงนะฮะ ไม่ใช่รถเต็นท์ จ๋านะฮะคันนี้ผมก็เลย ทำได้แค่ทำความสะอาดนะฮะแล้วก็ แล้วก็อะไรที่มันไม่ดีผมก็จัดการให้หมดแล้วนะฮะ นี่นะครับเครื่องยนต์ เป็นหัวฉีดนะครับ นี่นะฮะ เป็น จี สิบสาม บี นะครับ นี่นะฮะ จี สิบสาม บี หัวฉีดนะครับ วิ่งนะฮะ ขับมาจากใต้ก็ยืนความเร็วประมาณหนึ่งร้อยนะฮะ ผ่านนะครับคันนี้ นะครับสปอร์ตไมล์หัวฉีดแล้วนะฮะ แผงฝากระโปรงอะไรต่างๆก็ยังดูดีมากนะครับเนี่ยฮะตาสัญลักษณ์อะไรอยู่ครบนะครับ ครับคันนี้ผมตั้งใจจะขายสักสองแสน สองแสนสองนะฮะ ไม่แพงแล้วนะฮะปีเป็นสปอร์ตไมล์ปีสองพันสี่ที่พร้อมใช้เลยนะครับ มีล้อแม็กแล้วแอร์เย็นนะฮะ ภายในก็สวยสมบูรณ์นะฮะนี่นะฮะไม่มีผุเลยนะครับพ่นเคลือบมาแล้ว แผงข้างแผงประตูอะไรสมบูรณ์นะฮะ พวงมาลัย power แอร์เย็นนะฮะ ไฟขาวตรงตาม ตรงตามสเปคของ Sport Mile นะครับ นี่นะฮะ ถุงเครื่องมืออะไรอยู่ครบนะฮะอยู่ใต้เบาะนะฮะ นี่นะครับ Caribbean SUZUKI CARIBIAN SPORTMIND ปี สองพันสี่ ตัวสุดท้ายนะครับ ก่อนเลิกผลิตนะฮะ ครับพร้อมใช้งานครับผม